อู้มีหลายเมนูแพงด้วย ข้าวผัดอะไรเดียว โอ้โหเตรียมการเลยแหละ จัดเต็มกราฟเลย ประมาณนี้เลยเหรอ พี่ต่ำมาประมาณนี้เลยเหรอ
ไม่เขาสั่งแค่สองกล่องเอง
ฮะ
เขาสั่งแค่สองกล่องเอง
แกสั่ง2 กล่อง โอ้โห อันนี้พิเศษแล้วมั้งเต็มกราฟขนาดนี้
อันนี้คือสองกล่อง
ฮะ
นี่สองกล่อง
50 บาท
อะไรนะ
50 บาท มีข้าวเปล่า
ผมไม่มีข้าวเปล่าขายนะ ก็แต่เหลือได้เหลือหน่อยเดียวข้าวใกล้หมดแล้ว
เกี่ยวกับสังฆทาน ก่อนผัดต้องปรุง ก่อนผัดต้องปรุงใช่ปะ เฮ้ยที่บ้าน
ปรุงตอนไหน
ผมไม่ทำอย่างนี้กับพี่นะ
เลย
ตอกไข่แล้วก็ ควัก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 แล้วก็ราดข้าวไปเลย บางคนทั่วไปเขาก็ เขาราดอย่างเงี้ย แม่งบ้านใครไม่รู้เอาข้าวป่าแม่งใส่กระทะเลย ไม่รู้ใครเขาทำ อ้าว กระทะไม่ไหม้เหรอพี่เปิดไว้อย่างเงี้ย กระทะไม่ไหม้เหรอ กระทะไม่ไหม้เหรอ อ๋อไม่ไหม้แล้วเขาไม่ได้เปิด
ยังไม่เปิดเลย
อ๋อเหรอ หรือว่าผมตาฝาด บางคนเขาเอาเทข้าวแบบนี้นะ มีบางคนเขาทำแบบนี้ปาข้าวลงไปในเลย
ครับ
จริง <laughs> แต่ที่ปาเนี่ยข้าวไม่ได้ลงกระทะนะแม่งลงพื้นหมดเลย <laughs> ครูสั่งให้เก็บ เก็บไม่ได้เก็บกินนะเก็บทิ้งไปเลย โอ้โหนี่ครับ ถ้วยคุณภาพของเขา พอดีกว่าเสียงกระทะไหม เสียงกระทะ อ๋อ อะไรพี่ <laughs> ชี้ที่โกยผมก็เลยเอามาให้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ดู แกมีฝีมือครับ ถ้าผมทำเนี่ยมีหวังหกหมด หกหมด หกหมด โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีการยกกระทะด้วยนะ ว่าถ้าผมทำเนี่ย ไม่อะ
จำได้ไหมของฉันทำไง จำได้ป่ะ ของฉันสอง กระทะหนึ่งแจกไปสอง
ครับทำเหมือนเดิมใช่ไหมยาย
ค่อยๆทำไปคนละเมนูพี่ ทำไมพี่ต้องใช้ไอ้ทัพพีในการคนนะ ตะหลิวไม่ได้เหรอ อ๋อใช้ตะหลิวพี่แกไม่ถนัด <laughs> ทุกที่พี่ขายได้วันละกี่บาท ขายได้ทั้งหมดอ่ะ
2-3 พัน
2-3 พัน โอ้ เดือนหนึ่งก็ถ้าขายได้หมดเดือนหนึ่งก็ประมาณ บ้านเพื่อนผมมันไม่ได้ใช้น้ำมันพืชทอดแหละ มันเอาน้ำมันรถมาทอด โอ้ย <laughs> ผมแม่งก็ขำตาย ผมไม่ขำแหละผมสงสารแหละกลัวบ้านจะระเบิดมันเอาน้ำมันดีเซลมาทอด <laughs> อ๋อใส่เนย ใส่เนยแล้วก็ไข่ แล้วก็ข้าวบัดนี่ ข้าวระบาด ใส่เขา เอา เขา ไป ยุบ ดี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  โอ้โหโอ้โห เตาขยับเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหแบบนี้เลยอ่ะ โอ้โห ทำไมตักออกสักทีหนึ่งอ่ะ อ๋อใส่นี่
เอาหมูนะ
ครับ เอา เอา อือหือ โอ้โห หน้าตาก็เป็นแบบนี้ อ้าวแล้วถ้วยนึงนี่คืออะไร ไอ้เนี่ย คืออะไร
อะไรอ่ะ
แล้วในถ้วยนี้คืออะไร
อ่าแล้วข้าวไหม
อ๋อ เอาไว้ผัดในรอบต่อไป
อ่า
อ๋อ นี่ครับผม โอ้ หยดได้ทุกวันเลยเนี่ย เดี๋ยวผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม ไปละบ๊ายบาย